โอ้โหครับชุลมุนชุลเกนะครับ Enduro Enduro สายเดินสายใต้ไปท่าแล้วสายใต้มาแล้วสายเหนือสายใต้ เข้าไปแสงที่หนึ่งครับเข้าไปแสง เข้ามาแล้ว อ่ะโอเพ่นรุ่นต่อไป Super Cub Open Super Cub Open เป็น เอ็ม เอ็กซ์ ทู วี ไอ พี สี่สิบห้าครับ เจอกันแน่กับปฏิปทุมจันทร์หวังถ้วยนี้มาตลอดชีวิตที่หนึ่ง ลงมาแล้วลงมาแล้วลายในโลกดูด้วยนะครับเขามีรักลายกันนะเขามีรักลายกันแต่ไม่ดูดู มาแล้วเตรียมตัวเลยเอาไป รอบสุดท้าย
ทีมงานเตรียมถ้วยรางวัลด้วยนะคะสำหรับ Enduro กิตติมศักดิ์ค่ะทีมงานเตรียมถ้วยรางวัลรุ่น Enduro กิตติมศักดิ์ด้วยนะคะสำหรับทีมงาน
เข้าไปรอบสองนาทีกว่าพี่หน่อย เคยนับเวลาไหมเคยนับเวลาสองนาทีกว่านาทีสองนาทีโอ้โหถามผมที่เด็กในเกียรติ เอาขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วโอ้ยมาได้จะไม่โอ้ไม่เป็นไรที่ต้องที่ต้องเออลูกผู้ชายเนี่ยแขนกูอะไรกันลบแค่ วันนั้นเจอเอ็นหกกินมาสามตังยังไม่เป็นไรแต่รถยนต์มันโต เออ อ้าวออกจากการแข่งขันไปแล้วหนึ่งเออขี่ยังไงอ่ะ เอาละครับเตรียมตัวรับรางวัลผมหมักรถสี่ผมจะนับให้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าผมรู้เลย หนึ่งมาแล้ว จดไปเลยจดไปเลย มานี่เลยมานี่เลย ที่สองเข้าแล้วที่สามเข้าแล้วที่หนึ่งมาสิบเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดที่สอง ห้าหนึ่งสอง มานี่เลยมาเลยที่สามสิบสามที่สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งที่ห้าแปดหกจบ
ผมรู้จักเราพี่แหลมหมดอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมอบรางวัลนะคะจากรุ่น Enduro กิตติมศักดิ์นะคะซึ่ง ลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่ห้านะคะเดี๋ยวเชิญรับรางวัลทางด้านบน
จบด้วยคนนี้